สารคดีสว่างที่กลางใจชุด วันวิสาขบูชา โดยสมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน ตอนบ่วงชีวิต
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ถึงแม้ว่าพระโพธิสัตว์จะทรงมีบารมีเต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้ว แต่การที่จะตรัสรู้ธรรมด้วยปัญญาอันยิ่งใหญ่ เพื่อความหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ก็ยังเป็นสิ่งที่บังเกิดขึ้นได้โดยยากในโลก บางกับไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้โปรดสัตว์โลกเลย แม้สุดท้ายมาบังเกิดเป็นมนุษย์แล้ว กว่าจะได้ตรัสรู้ก็ยังเจออุปสรรค เจอบ่วงชีวิตเครื่องเหนี่ยวรั้ง มิให้พระโพธิสัตว์ออกบวช แสวงหาโมกขธรรมอีกมากมาย เจ้าชายสิทธัตถะก็เช่นกัน ถึงแม้พระบิดาพระเจ้าสุทโธทนะ จะได้สร้างบารมีมาถึงแสนกัป ตั้งความปรารถนาจะได้เป็นพุทธบิดา แต่ก็ไม่ได้ทรงสนับสนุนพระโอรสให้ทรงออกบวชแสวงหาทางหลุดพ้น ในทางตรงกันข้าม กลับทรงเหนี่ยวรั้งและขวางพระโอรสไว้ไม่ให้ออกบวช ด้วยการบำรุงเลี้ยงพระโพธิสัตว์ ให้ทรงเป็นสุขเพลิดเพลินมัวเมาในกามคุณทั้งหลาย สิ่งใดพระบิดาทรงเห็นว่าจะเป็นเหตุให้พระโอรสมีจิตน้อมไปเพื่อการออกบวช ก็จะทรงห้ามนำสิ่งนั้นมาให้พระโอรสเห็น พระรูปกายของเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อประสูติออกมานั้นงดงามไม่มีที่ติ มีลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทั้ง32ประการ ในจำนวนพราหมณ์ทั้งหมด8ท่าน ซึ่งชำนาญการพยากรณ์ ได้ถวายความเห็นเป็น2ประการว่า ถ้าพระราชกุมารสิทธัตถะทรงครองราชสมบัติ จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองทวีปทั้งสี่ หากออกบวช จะได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดาเอกของโลก ยกเว้นพราหมณ์โกณฑัญญะซึ่งเป็นพราหมณ์อายุน้อยที่สุด พยากรณ์เป็นทางเดียวว่า จะได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นอน แต่พระเจ้าสุทโธทนะ ทรงปรารถนาจะให้พระโอรสได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ทรงเลี้ยงดูอย่างดีเลิศ ให้เสวยสุขอยู่ในปราสาท3ฤดู แวดล้อมด้วยเหล่านางกำนัล ซึ่งเป็นสตรีรูปงามล้วนๆ มีพระนางพิมพาเป็นอัครมเหสี เรียกว่าเอากามคุณมาเป็นบ่วงมัดพระโพธิสัตว์กันสุดฤทธิ์ สวัสดีครับ